สวัสดีค่ะ เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะอ่ะวันนี้นะคะดวงดีดวงเปิดนะคะ บุญนำพานะ เราจะได้เจอกันนะคะอ่ะคิดถึงกันไหมนะคะ ไม่ได้ขึ้นมาไลฟ์นานมากนะคะ คิดถึงกันไหมคะนะอ่าสำหรับใครที่ผ่านเข้ามานะคะ แน่นอนไม่มีคำว่าบังเอิญแน่นอนนะคะอ่ะถ้าผ่านเข้ามานะ ผ่านเข้ามานะคะ ขอเช็คพลังงานดวงให้หน่อยซิสำหรับคนที่ผ่านเข้ามานะคะ ขอตั้งจิตอธิษฐานสายยานบุญนำพาสื่อถึงกันนะคะอ่าขอให้ทุกคนนะคะ มีโชคมีลาภมีเงินมีทรัพย์นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังและปรารถนาที่อยากจะมีนะคะอ่าอยากจะบอกว่าคุณจะได้สิ่งที่คุณขอนะคะ คุณจะได้สิ่งที่คุณขอแน่นอนนะคะ ถ้าคุณอยากได้คุณจะได้นะคะอ่าขอดูไพ่หน่อยสิ เพราะว่าเมื่อกี้นะคะเราเปิดให้เนาะอ่าเมื่อกี้เปิดให้นะคะอ่าตั้งจิตดีๆ บุญนำพานะคะอ่ะมาเจอกันเนี่ยไพ่อยากจะบอกอะไรเดี๋ยวจะเปิดให้สามสำรับดีไหมคะ ดีไหมคะ คุณอยากรู้ไหม ดวงของคุณภายในสามวันเจ็ดวัน สิ่งไหนที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อยากรู้ไหมคะ อยากรู้ไหม ขอสามใบนะคะ ขอสามใบนะ ว้ายใบแรกขึ้นมาการเงินทุกคน การเงินเลยนะคะ อยากให้พลังงานสิ่งดีๆ การเงินโชคลาภเกิดขึ้นภายในสามวันเจ็ดวันพิมพ์ได้เลยค่ะนะคะ ขอให้เงินก้อนนี้เป็นเงินของคุณ เงินหลักแสนหลักล้านที่คุณรออยู่ สิ่งแรกที่รอคือรอเงินเลย รอเงินเลย อยากจะได้เงินนะอยากจะปลดหนี้ มันเหนื่อย มันท้อนะคะ มันท้อแท้ มันสิ้นหวัง อยากออกมาใช้ชีวิตและ อยากเป็นอิสระนะคะเก้าเหรียญเศรษฐีนีนะคะ การเงินคุณจะได้ค่ะนะ ภายในสามวันนี้คุณจะได้เงินนะคะ สามวันนี้ได้เงินแน่นอนนะคะ ได้ใช้ชีวิต ว้าว และสามวันนี้จะเจอคู่ด้วย หรือใครที่มีคู่อยู่แน่นอนเนี่ยคือคู่แท้ของคุณนะคะ อยู่กันยันแก่เฒ่าเลยยินดีด้วย หรือใครที่โสดอยู่นะคะ อ่า มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้สละโสดเนาะ เพราะจะเจอคู่แท้แล้ว จะเจอคู่บุญบารมีแล้วนะคะ หลังจากนี้ใครที่ผิดหวังเรื่องความรักนะคะ ผิดหวังแบบมานาน มีเกณฑ์การรอคอยอ้อนวอน ขอคู่บุญบารมีได้แล้วค่ะนะคะ ได้แล้วนะคะ มีเกณฑ์จะได้คู่นะคะ จะได้คู่เลย ได้คู่บุญบารมี ได้คู่แท้นะคะ ยินดีด้วยนะคะ สามใบสำหรับแรกนะดีมากเลยนะ เด่นในเรื่องของการเงินความรักสิ่งที่รอคอยนะคะ ช่วงนี้รู้แหละว่าเหนื่อย ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ มันไม่พุ่งแต่มันก็ไม่ซุด มันทรงๆถูกไหมคะในช่วงนี้นะคะ ติดสินบนอะไรอย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะไพ่เดอะแฮงแมนขึ้นนะ ใครที่ติดสินบนบนบานศาลกล่าวนะคะ หรือใครที่เจ็บป่วยนะคะ เจ็บป่วยในเรื่องของท้องน้อยช่องคลอดนะคะ ช่วงนี้จะปวดหน่วงๆท้องน้อยช่องคลอดเนาะคะอ่า นะ หรือใครที่ทำอะไรไว้นะคะอ่าอย่าลืมไปแก้ของตัวเอง ให้ดวงดีให้ดวงเปิดให้ดวงปังนะคะ ดวงคุณจะเปิดแล้วนะคะ ดวงคุณจะเปิดแล้วการเงินก็จะเปิดให้ เงินก้อนใหญ่เลย หลักแสนหลักล้านเปิดให้ คู่ของคุณค่ะ สองถ้วย Two of Cups นะคะ คู่แท้นะ ยินดีด้วยจะได้คู่แท้ ติดสินบนบานอะไรอย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ อย่าลืมแก้บนด้วยนะ อ่ะสำรับแรกขึ้นมาก็เปิดปังเลยนะ นะ คนที่ผ่านเข้ามานะคะ อ่ะ ขอดูสำรับที่สองหน่อยสิ สำรับที่สองจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะสำรับแรกก็เปิดให้เลยอ่ะแม่นะ อ่ะ มาขอดูให้สำรับที่สองนะคะ สำรับที่สองมีเกณฑ์การได้ใช้จ่ายเงินก้อน ช่วงนี้จะได้ใช้จ่ายเงินก้อนนะคะ ใครที่ อยากทำบ้านออกรถนะคะ หรือการไปเซ็นสัญญานะคะ ในเรื่องของบ้านนะคะ อ่ามีเกณฑ์การได้ใช้นะ ประกันบ้านประกันอะไรได้ใช้แน่นอนนะคะ และช่วงนี้จะมีชื่อเสียงมากเลยนะคะ จากจากคนที่ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทำอะไรก็แย่ไปหมดการเงินก็ติดขัดเพื่อนก็หักหลังนะคะ คนรักก็ตีจาก หลังจากนี้ชีวิตดีชีวิตเปิดให้แม่จ๋านะคะ องค์เทพเทวดาคุ้มครองปกปักรักษา ดวงของคุณชีวิตของคุณไพ่เดอะซันมาประกบแม่จ๋าอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวดวงมันเปิดแล้ว ดวงมันเปิดแล้วนะคะ ช่วงนี้อยากจะทำอะไรทำเลยลุยเลย จะเด่นจะดังในโลกโซเชียลไม่รู้ตัวนะรู้ไหม อ่าในช่วงนี้บอกเลยว่ามีแสงมีออร่า คนรักผีรักไปไหนก็จะมีแต่คนเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนไม่ต้องกลัวนะคะอ่าสิ่งไหนที่ทำอับแสงหลังจากนี้ชีวิตเปิดดวงพุ่ง นะคะ ดวงพุ่งรุ่งรวยนะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ใครที่เป็นแม่ม่ายที่ดูอยู่อะนะคะ รอแฟนรอคนรักอะมีคู่แท้แน่นอน หรือใครที่แบบมีลูกติดนะคะ หรือเลี้ยงลูกเองนะคะ อยากจะบอกว่า คุณน่ะจะได้โชคใหญ่ คุณจะได้โชคสองชั้น คุณจะได้คู่แท้ คู่บุญบารมี คุณจะได้เรื่องของการเงิน คุณจะได้เรื่องของชื่อเสียง อำนาจเกียรติยศ นะคะ ได้ยศใหญ่ยศโตใครที่รออยู่อะค่ะ อ่า อย่าลืมแก้บนด้วยนะ อ่า มีการเตือนเรื่องแก้บนขึ้นมานะคะ นารีอุปถัมภ์นะ นารีอุปถัมภ์อ่ะข่าวดี อีกหนึ่งสำรับอ่ะเปิดให้อีกหนึ่งสำรับ ปังไม่ไหวอ่ะ คนที่เข้ามาในไลฟ์เนี่ยบอกเลยว่า ดวงเปิดให้แล้วก็ไม่บังเอิญถ้าผ่านเข้ามานะคะ เพราะนี่คือ ต้องสื่อจิตถึงกันเท่านั้นนะ ถึงจะได้ดูเนาะ อ่า คลิปมีเป็นร้อยเป็นล้านนะคะ แต่เราได้มาเจอกันนะ อ่ะ สื่อจิตถึงกันเลยนะคะ สื่อจิตถึงกันเลย นะคะ ดวงนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนะ พิมพ์น้อมรับหรือพิมพ์ว่าฉันจะรวยได้เลย ดวงนี้จะเกิดขึ้นกับคุณภายในสามวันหรือเจ็ดวันแน่นอน คุณรอดูได้เลยนะคะอ่ะขอสามใบสำหรับนี้นะคะว้าวข่าวดีนะคะข่าวดีใครที่รอในเรื่องของการลงหลักปักฐานสร้างบ้านแต่งงานนะคะได้รับข้าราชการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้ข่าวดีให้คนในบ้านมีข่าวดีเกณฑ์กู้นะคะสัญญาบ้านรถผ่านอยากได้รถได้อยากได้บ้านได้ในช่วงนี้จะได้อย่างที่คุณหวังจะได้ใช้เงินก้อนใหญ่อะนะคะแต่ก็ได้ทรัพย์สมบัติได้อสังหาริมทรัพย์ได้มาก้อนใหญ่เช่นกันนะคะอ่ะและอะไรต่อนะช่วงนี้นะคะสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะนอนน้อยเครียดกลุ้มใจคิดเยอะช่วงนี้จะวิตกกังวลคิดหลายเรื่องนะคะคิดหลายเรื่องมากเลยสมองอ่ะไม่ได้พักเลยคิดในเรื่องของการงานการเงินความรักนี่แหละหนี้สินลูกเต้าภาระนะคะอ่าไม่ต้องคิดจะดีแล้วดวงจะดีแล้วเลิกคิดได้แล้วหลังจากนี้ชีวิตดีชีวิตเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะตั้งจิตนั่งอธิษฐานกรรมฐานขอเงินขอทรัพย์หลักแสนหลักล้านได้เลยปรารถนาเพราะจะได้อยู่แล้วนะคะแต่สะสมบุญบารมีเยอะๆให้มันได้มากให้มันได้เร็วนะคะให้มันไหลรื่นกว่าเดิมนะเห็นไหมข่าวดีเพื่อนร่วมงานดีจะกลับมาดีด้วยจะได้อ่าคู่ค้าสมาคมที่ดีจะได้ลูกค้าที่ดีจะได้อะไรที่ดีๆทำอะไรคนก็จะรักในช่วงนี้จะมีแต่คนรักคนเมตตานะคะอืมมีเมตตามหานิยมในตัวไปไหนก็จะมีแต่คนรักนะคะเจ้าที่ก็รักเทพเทวดารักปกปักรักษาคุณไม่ต้องกลัวเลยคุณจะตกน้ำไม่ไหลแน่นอนนะคะสิ่งไหนที่คุณกลุ้มใจอยู่นะคะคุณสามารถไปแก้เพราะคุณมีเกณฑ์การบนบานศาลกล่าวและติดสินบนถ้าจำไม่ได้ก็จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งขอขมากรรมซะตั้งจิตอธิษฐานดีๆนั่งสมาธิกรรมฐานก็เป็นบุญกุศลแล้วนะคะอันนี้คือเป็นบุญแล้วนะคะไม่ต้องไปเสียตังค์ที่ไหนนะคะอ่าและถ้ารออะไรอยู่นะคะรอข้าราชการรอเลื่อนตำแหน่งรอปรับงานนะคะรอเงินนะคะรอที่จะเอาอะไรไปที่บ้านทำบ้านทำอะไรหรือรอคนมาขอสู่ขอมีเกณฑ์การได้แต่งงานมั่นหมายนะคะข่าวดีมากเลยนะอ่าสำรับนี้ผ่านไปข่าวดีมากแล้วดูสำรับที่สองสิไพ่เดอะซันขึ้นถึงคุณจะการเงินติดขัดถึงคุณจะเงินช็อตติดเลยไม่มีเงินเลยคุณจะมีเข้ามาคุณจะได้เงินเข้ามาแบบฟุกๆจะมีคนมาช่วยเหลือคุณนะคะคุณไม่ต้องกลัวใครที่ดวงตกมาแล้วใครที่ตกแบบดิ่งเลยย่ำแย่เลยหลังจากนี้รอดวงพุ่งอย่างเดียวหลังจากนี้ชีวิตจะดีชีวิตจะเปลี่ยนหลังจากที่เจอคลิปเนี้ยชีวิตเปลี่ยนแน่นอนภายในสามวันไม่เกินเจ็ดวันลองดูนะคะว่าจะเปลี่ยนไหมแต่ถ้าอยากให้มันพุ่งขึ้นสุดเลย อยากจะโชคดีเลยเรื่องของการเงินเลยคู่แท้ชีวิตเปลี่ยนชีวิตดีมีความสุข นั่งสมาธิค่ะ ขอสักหนึ่งนาทีจิตบริสุทธิ์ขอสักหนึ่งนาทีนั่งสมาธิไม่ต้องคิดอะไรสมองไม่ต้องคิดอะไรขอหนึ่งนาที ชีวิตจะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยค่ะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยลองทำนะคะไม่ต้องเชื่อไปทำดูก่อน ว่าจริงไม่จริงนะและสำรับนี้ก็ขึ้นอีกการันตีได้เลยว่า มีคู่แท้แน่ หลังจากนี้มีคู่แท้หลังจากนี้จะได้ใช้ชีวิตจะได้แต่งตัวสวยๆหล่อๆที่อยากจะแต่งอยากไปกินกาแฟอยากจะไปที่ไหนจะได้ไปจากที่ไม่เคยได้เดินทางได้ออกไปท่องเที่ยวเลยหลังจากนี้จะได้ไปใช้ชีวิตจะได้ไปท่องโลก อย่างที่คุณหวังเคยเห็นแต่เขาดูไปนั่นไปนี่อยากไปบ้างหลังจากนี้จะได้ไปนะคะจะได้ไปจะมีคู่แท้คู่บุญบารมีส่งเสริมนะคะอย่าลืมติดสินบนก็ไปแก้บนด้วยนะคะอ่านะช่วงนี้บอกเลยว่าคนที่ผ่านเข้ามาดวงดีดวงเปิดดวงปังขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทวยเทพองค์เทวดาคุ้มครองปกปักรักษาหลังจากนี้ชีวิตดีชีวิตเปิดปังปุริเย่นะคะอ่าบุญนำพาเทวดาเปิดดวงค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะคะและเป็นกำลังใจให้ด้วยเดี๋ยววันหลังมาเจอกันนะคะจะไปดวงของใครนะคะวันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ